Hallo folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนนอนวันนี้นะคะ Pa ya ก็มาอัปเดตข่าวให้เพื่อนๆได้ฟังเหมือนเดิมนะคะ เป็นข่าวโอละพ่อนะคะ <laughs> จำได้ไหมคะว่า Pa ya เคยเสนอไปเนาะเสนอ <laughs> Pa ya เคยนำข่าวนะคะ มาให้ดูว่า ใครที่เดินทางเข้ามานอร์เวย์เนาะต้องโดนกักตัวนะคะ จาก ไม่ว่าคือคนที่ไม่ใช่คนของนอร์เวย์เองเนาะไม่ได้มีวีซ่าถาวรไม่ได้มี สัญชาตินอร์เวย์เนาะแล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของที่อยู่อาศัยที่สามารถกักตัวเองได้ที่บ้านเนี่ยต้องกักตัวที่โรงแรมนั่นแหละค่ะมันมีประเด็นนะคะประเด็นอยู่ที่ว่ามีคนนะ Pa ya ขอนำข่าวจาก เรื่องแปลข่าวนอร์เวย์นะคะมาอ้างอิงเนาะ คือมีประเด็นที่ว่า หนุ่มเบลเยียมนะคะเขาได้มาเยี่ยมแฟนสาวนะคะที่นอร์เวย์นะคะไม่รู้แฟนสาวหรือแฟนหนุ่มนะ <laughs> เขาบอกว่าแค่คนรักนะคะ <laughs> อย่าไปรู้เรื่องของเขาเลยนะ อ่ะทีเนี้ยมันก็เลยเป็นประเด็นนะคะว่า เขามาดูสิคนยุโรปเองอ่ะเข้ามานอร์เวย์คนเบลเยียมนะคะเข้ามานอร์เวย์เขายังไม่รู้เลยค่ะว่าเขาต้องโดนกักตัว ใช่ไหมแล้วเรา ต่างบ้านต่างเอเชียหัวดำมา <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าจะพูดให้เหยียดนะคะพูดขำๆคือเรามาจากทางเอเชียยุโรปเองมาไม่รู้เรื่องมาปุ๊บเขาโดนกักตัวนะคะเขาก็ไปกักตัวแต่เขาคือ เขาแค่ประหลาดใจว่าเฮ้ยกักตัวเหรออะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องกักตัว แต่เขาก็ยอมไปกักตัวนะคะ10 วันตอนนี้เขากักมาได้8 วันแล้วแล้วทางสำนักข่าวของนอร์เวย์ก็ไปสัมภาษณ์เขานะคะ ว่าเขามาโดน มาทำอะไรแล้วทำไมถึงโดนกักตัวอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะคะที่ต้องมาโดนกักตัว10 วันเขาไม่ทราบ เรื่องนี้มาก่อนแล้วเขาต้องมาจ่ายค่าใช้จ่ายตัวนี้เองซึ่งมันก็บางคนไม่มีจ่ายด้วยก็มีนะคะแต่เขาจ่ายนะคะเขาจ่ายเพื่อที่จะรอเจอกับแฟนเขานะคะทั้งที่เขาก็ไม่ได้ มีเชื้อนะคะติดเชื้อเขาก็ แต่ถ้าเขาไม่จ่ายก็คือเขาต้องกลับประเทศคือเขาถ้าเขาไม่ยอมกักตัวเขาก็ต้องกลับประเทศเขาเนาะ นั่นแหละค่ะ <coughs> ตอนนี้เขากักอยู่ได้มา8 วันแล้วนะคะ แล้วเขาก็เล่าให้กับนักข่าวฟังว่าเขาก็ใส่ ผ้าปิดจมูกนะคะปิดปากปิดจมูกเนี่ยให้สัมภาษณ์นักข่าวนะคะว่าเขามาอยู่เนี่ยได้8 วันแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ได้กักตัวเองตามที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพาเขามาส่งที่โรงแรมนี้นะคะ คือเขาคิดว่าเขาอาจจะ มากักตัว Hva gjør du, kjære? Garasje? ลุงจะไปโรงรถ คือเขาคิดว่าเขาเดินทางมาถึงแล้วเขาจะไปกักตัวที่บ้านแฟนนะคะ ทีเนี้ยมันไม่เป็นไปตามอย่างที่เขาคิดนะคะ เขาก็เลยต้องโดนส่งตัวมากักตัวที่โรงแรมแทนนะคะ แล้วก็เสียค่ากักตัวเองนะคะ วันละ500เหมือนกับทุกคนอื่นๆนะคะ เหมือนกับคนไทยเราที่เดินทางมาเนาะ ทีเนี้ยคณะกรรมการคุ้มครองพลเรือนเขียนอีเมลถึงนักข่าวนะคะสำนักข่าว NRK เนี่ยว่าขณะนี้มีโรงแรมกักกันประมาณ 25 แห่งทั่วประเทศอาจจำเป็นต้องใช้มากกว่านี้ในช่วงคริสต์มาส มีการวางแผนเพื่อรองรับผู้คนที่จะเดินทางเข้ามาช่วงคริสต์มาส คือโรงแรมมันไม่พอ ทีเนี้ยมันก็เลยมีประเด็นที่ว่าที่นอร์เวย์ Det kan ikke lov til å tvinge mennesker i Norge, det er ikke lov นะคะ คือ เขาไม่คือที่นอร์เวย์ไม่สามารถบังคับให้คนน่ะไปกักตัวเองได้กักกันโดนกักกันได้เหมือนโดนบังคับอะไรเงี้ยเป็นการบังคับคุณต้องไปไม่ใช่คือตอนนี้เป็นประเด็นนะคะเป็นประเด็นใน ข่าวทีวีนะคะแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่กฎหมายไง เขาก็เลยเอามาพูดกันนะคะคนนอร์เวย์เขาก็เลยเอามาพูดกันว่าไม่ใช่มันไม่ได้จะไปบังคับให้โดนกักตัวได้ยังไงอันนี้คือประเด็นข่าวนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่กฎหมายต้องไปบังคับแต่ทีเนี้ย กฎตัวเนี้ยมันไม่ใช่กฎหมายแต่มันเป็นกฎ กติกานะคะไม่ใช่กฎหมายกฎกติกาที่รัฐบาลตั้งขึ้นนะคะรัฐบาลเนี้ยตั้งขึ้นรัฐบาลที่ดูแล บริหารนอร์เวย์อยู่เนี้ยตั้งขึ้นนะคะ ว่าใครที่จะเดินทางเข้ามาก็ต้องอยู่ภายใต้กฎและกติกานี้คือต้องกักกันตัวเองนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวป้าย่าจะมาอัปเดตเนาะว่าด้วยเรื่องการ กักตัวกฎและกติกากับกฎหมายนะคะตอนนี้กำลังเป็นข่าวอยู่ที่นอร์เวย์ตอนนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวป้าย่ามีข่าวอัปเดตว่าเป็นยังไง <laughs> จะเป็นกฎหมายหรือว่าเป็นกฎกติกาเขาจะยอมรับเงื่อนไขไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวป้าย่ามาอัปเดตให้ฟังต่อไปนะคะวันนี้ฮอตมาก hot news เลยนะที่นอร์เวย์นะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen godt natt sov godt <laughs> ดึกอีกแล้ว